<laughs> หอยใหญ่พี่น้อง หอยใหญ่ อืม มาเพื่อสิ่งนี้เลยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดหวดลงไป ปลาตุก
ป๊าดพี่น้องว่ามันเล่นมายากลหอยโตบักไงล้มปากเซาเจยเสย <laughs> ตอนแรกก็เฮ็ดคือจังสิบ่ล้มนี่แหละจ้าพี่น้อง หอยนางรมตัวใหญ่ๆ โตโตสดสดส่งตรงจากภาคใต้เลยค่ะ แซ่บ
ไม่เคยดูเหมือนกันนะ ตัวนี้ เตียวมาก่อนขอกินตัวนี้ซะ คำนี้ น้ำพริกเผา หอมเจียว
กินกับน้ำพริกเผาหอมเจียวนะคะ ยอดกระถินอ่อนๆ แซ่บเข้ากันที่สุดเลยจ้าพี่น้องป๊าดเบิ่งแน่ล่ะพี่น้องว่ามันสิบ่ล้มล้มเสย อันนี้คือหมึกไข่ทอดกระเทียมพริกไทยจ้า
เอามาได้เลย หมึกไข่ทอดกระเทียม
พิกัดความแซ่บค่ะ ครัวตุ๊กตาซีฟู้ดบางขุนเทียนชายทะเลค่ะ เดินเข้ามาในร้านนะคะ ก็จะมีปูมีกุ้งมีปูม้า มีแมงดา มีปลา มีอะไรเยอะแยะให้เราเลือกเลยค่ะ สดๆแบบนี้เลย และเสน่ห์ของทางร้านนะคะ มาทีไรอร่อยเหมือนเดิมทุกครั้งเจ้าของร้านเข้าครัวทำเองค่ะ นั่นก็คือพี่ตุ๊กตานั่นเองหมุนจลุนก้อนไปหาหมองนางพี่น้องโซนนั่งเก้าอี้ก็มีนะคะ แต่เจ๊จะชอบนั่งโซนซุ้มแบบนี้นั่งกับพื้นนะ มีความเป็นส่วนตัวส่วนตัวชอบชอบค่ะ อาหารดีบรรยากาศดีบริการดีดีอันนี้น้องแอร์ค่ะ หลานสาว
แซ่บไปตั้งแต่ข้าวผัดพี่จ้าพี่น้อง ข้าวผัดปู หอมหอมอร่อยอร่อยหอมกลิ่นกระทะค่ะ บาทที่นี่ อืม ปูไข่นึ่ง ปูไข่นึ่ง มาแบบนี้เลยตุกมึงปูไข่นึ่งนมสด ซ่อนกลางเดี๋ยวจังขอไหมเด้อเสียวซ่อนกลางกินเลย กินที่ไหนก็ไม่เหมือนกินที่นี่คุณเด้ มากินเองเด้อค่ะเด้อมากินเองเด้อเพิ่นบ่ได้จ้างเด้อ น้ำจิ้มซีฟู้ด ปูไข่ อืมอืม อันนี้ เนื้อปูม้าแกะ ไปจ้าเด้อหมูอย่าเห็ดเด้อเด้อเขาจะติดไล่ตาเด้อ น้องสาวเป็นตะกล่องจ้า อืม แซ่บแซ่บแซ่บ มาที่นี่ สิใส่มือหยิบเลยเด้อ ปูไข่ ปูไข่มาสั่นหมึกไข่
หมึกไข่ทอดกระเทียม
ทอดกระเทียมมันเนาะอืม
แม่
อืม ตุก มีแต่แนวแซ่บๆมีแต่แนวเลิศๆ ของปุ่นน้องสาว
หอยเชลล์ราดซอสมะขาม
หอยเชลล์ราดซอสมะขาม
อันนี้อะไรนะปลาสองใจปะ
ปลากระพงสองใจ ซิมิทอดน้ำปลาหลักๆแล้วก็อีกเมนูเลือกได้ อันนี้เจ๊เลือก ยำสมุนไพรค่ะ โอ้ ร้านนี้อร่อยทุกอย่างค่ะ ยำสมุนไพรสิมาแบบนี้ แบบนี้ จัดจานแซ่บที่ หอยหลอดผัดฉ่า เลิศ กินไปขึ้นไปเมนูหอยหลอด กินย่ำใดขึ้นย่ำนั่น ครับ ถ้วย สุดท้ายกับอันนี้ แกงส้ม ใบชะครามกุ้ง อาหารท้องถิ่นได้พี่น้องใบชะครามอ่ะ เลือกใส่แบบว่า ไข่ปลาเลี้ยวกิ่วไข่ปลาเลี้ยวเซี่ยวก็ได้เนื้อปลาก็ได้กุ้งก็ได้ กุ้งข้านแกะหางกินเบิดหางไปเลยค่ะ นานมากอันใดหลายกว่าหมู
ไม่มีเสียงตอบรับ
เบิ่งแล้วข้ามหมูยากก็ กุ้งแม่น้ำ โอ้ แซ่บคุณแน่พี่น้องแซ่บคุณแน่ ตบถ่ายปูคือกันยันในลื่น แนะนำค่ะ ถ้ามา ต้องสั่ง สดๆ ทุกอย่างสด
เอาไหม
ส่งตรงจากทะเล
ลองดู
ลองพอดูก็ได้ทุก
เอาลองดู
อืม อืม
หนูต้องกินหลายๆอย่าง
อืม